ทริปนี้นะฮะจะพาทุกคนไปเที่ยวโซนที่เรียกว่าสวยที่สุดของจังหวัดน่านนะสำหรับผมเลยนะสปันและบ่อเกลือนะโซนนี้เรียกว่ามีที่เที่ยวเยอะมากๆทุกคน ต้องบอกเลยนะว่าด้วยตาเปล่านี่คือสวยกว่าในกล้องเยอะมากนะทุกคนอยากให้ทุกคนมาเลยนะที่สปันนะอากาศดีมากเหมือนแบบอากาศมันไร้ฝุ่นเลยอะ
ขึ้นมาแบบว่าว้าวมากสวยมากเพราะมันอยู่มุมสูงอ่ะแล้วสามารถมองได้กว้างมากเกือบสามร้อยหกสิบองศา
ภูเขานี่คือแบบแสงสวยมากนะทุกคนเป็นมุมที่ผมรู้สึกว่าสวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาในเมืองไทยแล้วทุกคนอลังการมาก สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
iBank Diary นะครับแล้วก็รายการเที่ยวแบบครอบครัวอย่างเรานะฮะกลับมาอีกครั้งนะครับ อี พี นี้เนี่ยพาทุกคนนะฮะบินมาไกลถึงภาคเหนือของที่ไทยนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับผมซึ่งจังหวัดน่านเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินนะฮะทริปนี้นะฮะจะพาทุกคนไปเที่ยวโซนที่เรียกว่าสวยที่สุดของจังหวัดน่านนะสำหรับผมเลยนะเอ
เฮ้ยแบงค์อันนี้แอบขอพูดส่วนตัวนะ
อ เออ
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะฉันไม่เคยมาสนามบินน่านเลย
ปกตินะครับเราเคยพาทุกคนนะฮะมาเที่ยวน่านแล้วนะฮะนะรอบที่แล้วเนี่ยเราพาทุกคนขับรถมา
อืม
รอบนี้เรามาสนามบินเลยบินตรงมาเพราะว่าอยากมาเที่ยวที่โซนนี้เลยแล้วก็อยากพาทุกคนมาเที่ยวด้วย
ค่ะ
สนามบินเขาเป็นไงแม่
หรูหรามากแล้วก็ใหม่มากสะอาดมากด้วยอ่ะดีมากๆเลยอ่ะพ่อแบงค์
ดู background ข้างหลังดิเหนือแล้วเจ้าเดี๋ยวเรานะฮะจะพาทุกคนนะฮะไปเที่ยวน่านนะฮะโซนที่เรียกว่าสปันและบ่อเกลือนะโซนนี้เรียกว่ามีที่เที่ยวเยอะมากๆทุกคนไปเดี๋ยวตามไปเที่ยวกันครับผมทริปนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะ road trip กันไปนะจากสนามบินนะขับไปอีกประมาณสองชั่วโมงเดี๋ยวไปเอารถเช่าของเราก่อนรถเช่าของเราเช่าของที่ท้องถิ่นที่นี่ไม่รู้ว่ารถจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปดูกันไป
พ่อแบงค์ได้รถแล้ว
ได้รถละไปเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปที่พักของพวกเรานะฮะแล้วก็ที่เที่ยวนะเดี๋ยวจะพาไปกินข้าวซอยก่อนนะฮะมีข้าวซอยน้ำเงี้ยวนะที่เป็นร้านดังของที่นี่นะชื่อข้าวซอยต้นน้ำนะครับผมเดี๋ยวพาไปกินข้าวก่อนแล้วก็เราค่อยขับรถไปกันเพราะว่ามันขับรถค่อนข้างไกลเดี๋ยวจะหิวซะก่อนนะขับจากตรงนี้ไปเข้าไปในเมืองน่านประมาณสักแปดนาทีนะฮะก็ถึงไปไปกัน
I'll take my time, dear, just to keep you around here. Know what they say, you can't keep the
เปลี่ยนแผนนิด หน่อยค่ะพอดีเราไปร้านต้นน้ำเนี่ยเขาปิดพอดีเดี๋ยวนี้นะคะเรามาทานร้านวันดาข้าวแกงแทนค่ะเพราะว่าพี่คนที่เขาเอารถมาให้เราเช่าเนี่ยนะคะเขาก็แนะนำตั้งแต่แรกเลยว่าร้านวันดาข้าวแกงนี่ควรมาเช็คอิน
We go out for a beer, it's so clear when you're here, but we never get near another.
ร้านวันดานะคะมีเด่นๆเลยเขามีข้าวซอยหมูข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อแล้วก็เป็นข้าวแกงค่ะ
อ่า
จีนด้วยนะคะ มีน้ำพริกน้ำยา
ขนมจีน
น้ำเงี้ยวค่ะ
เอาขนมเอา
อ่า เอาอะไรจ๊ะ
ขนมจีนน้ำยาหนึ่งแล้วก็น้ำพริกหนึ่งกินสองจานเลยอ่ะ
เอาน้ำเงี้ยวด้วยหนึ่งครับโอเคไป
ค่ะ
มามื้อแรกที่น่านกันนะพวกเราก็มากินอาหารเหนือนะมาเหนือก็ต้องกินอาหารเหนือนะตอนนี้ไอซ์สั่งมาเป็น
ขนมจีนน้ำยานะคะ น้ำพริกนะคะ ก็จะมีนี่ถั่ว
น้ำเงี้ยวเขาเป็นน้ำเงี้ยวแบบเมืองน่านนะจะเป็นสีดำแบบข้นๆเลยนะทุกคน อืมเออรสชาติไม่เหมือนไม่เหมือนน้ำเงี้ยวของเชียงใหม่นะ
อืม
รสชาติไงแม่
น้ำพริกอร่อยมากเลย
ขนมจีนร้านนี้นะรสชาติแบบ local ท้องถิ่นเลยนะคนขายเป็นคุณป้าน่ารักมากน่ารักทั้งร้านเลยนะฮะร้านนี้
น่ารักทั้งร้านเลยค่ะ
เติมพลังก่อนเดี๋ยวพาทุกคนไปเที่ยวกันระหว่างทางมันจะมีที่เที่ยวก่อนถึงที่พักด้วยนะ
ค่ะจะต้องรีบกินรีบไปแล้วไม่งั้นเดี๋ยวมันมืดไป
มาครับทุกคนตอนนี้เราถึงจุดเช็คอินแรกนะที่จังหวัดน่านนะอันนี้ขับรถผ่านนะเป็นทางผ่านที่เราจะไปสปันอยู่แล้วนะก็ใครจะมาเที่ยวก็สามารถตามรอยรูทนี้มาได้เลยนะสามารถผ่านตรงเนี้ยแล้วก็แวะลงมาถ่ายรูปช่วงนี้เรียกว่าวันธรรมดานักท่องเที่ยวไม่เยอะด้วยนะครับผม
ค่ะ อืม ใช่ คือปกติเนี่ยเราเนี่ยเห็นถนนหมายเลขสามเนี่ยจากแบบโพสต์ของคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยที่เขาเคยมาเที่ยวที่นี่นะคะ
อืม
แล้วพอมาเห็นของจริงนี่แบบเฮ้ยเส้นทางมันใหญ่มันดูแบบยาวอลังการมากเลยนะพ่อแบงค์และอีกอย่างหนึ่งนะคะ
อ่า
ถนนเนี่ยถนนจากในตัวเมืองจนถึงที่เนี่ยถนนดีขับง่ายขับง่าย
เออ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันแล้วเดี๋ยวไปดูว่ารูปที่ได้นะคะ จะประมาณไหนนะคะ แต่ตอนที่ไอมาช่วงนี้เนี่ยนะคะ คนไม่เยอะด้วยประมาณสี่โมงเย็นที่นี่เขาก็จะมีรับถ่ายรูปด้วยนะ โดยพี่ๆที่เขาเป็นคนแถวนี้เนี่ยนะคะ ค่าบริการก็แล้วแต่จะให้นะคะเขาก็มีแบบมืออาชีพเลยกล้องใหญ่เลยทุกคน ถ้าจะให้พี่ๆที่นี่ถ่ายรูปให้เนี่ยนะคะ เขาก็จะค่อนข้างที่จะรู้มุมเนาะว่ามุมไหนเห็นชัดมุมไหนดีมุมไหนสวย ก็ลอง balance ดูว่าคนที่นี่หรือคนของเราถ่ายรูปสวยกัน
So many different ways to make us fly. All of the chances we have to ask why so little time we still have to
ว้าวขับรถมาถึงหมู่บ้านสปันทุกคน
อ่ะฮะ
อากาศเย็นมากเลยอะ
อากาศดี
แล้วก็แสงลงตรงภูเขาตรงข้างหน้าที่เราแบบขับรถเข้ามาก็คือสวยมากเลยแล้วอากาศดีมีแม่น้ำไหลผ่านกลางหมู่บ้านอ่ะคือเป็นหมู่บ้านที่ฮวงจุ้ยดีมากเลยทุกคนเพราะว่า
ยังไงยังไงคะ
ข้างหน้าติดลำธาร
ข้างหลังอะ
ข้างหลังติดภูเขา
แล้วตัวบ้านอะ
ติดธนาคารห้ามห้ามอะไรครับเนี่ยทางเข้ามันก็จะ
ทางเข้าก็จะประมาณนี้สั่นๆโยกๆนะคะ
ขรุขระนิดนึงนะเพราะว่ามันจะมีบางส่วนที่เป็นถนนลูกรังนะรอบนี้เรามาพักที่สปันสุขนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าที่พักเป็นยังไงครับโอ้ย
มันลึกมาก
Flowers you brought my stomach in knots, but you never
อ่ะตอนนี้เราถึงที่พักแล้วฮะ เดินตามแม่ไอซ์ลงไปนะ ที่พักของเราก็จะอยู่ติดกับริมแม่น้ำที่ผมบอกเลยนะ
ห้องที่พวกเราอยู่นะคะ ชื่อห้องว่ารินดาวนะคะ อยู่ชั้นบน
ริมดาวนะครับ
บริการดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์
เหมือนพ่อเลย
ใช่แล้วก็เหมือนกันไอแบงค์ไดอารี่เป็นอย่างนี้เหมือนกันบอกลูกค้านะคะเข้ามาได้ค่ะ บริการดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์นี่อุ้ยทำไมมันเย็นจังเลยลมมันเข้าอ่ะ
เหรอ โอ้มันอะไรขนาดนั้นนะ
สวยมากทุกคน
อากาศเป็นไง
อากาศดีมาก คือเมื่อกี้เปิดประตูเข้ามาเหมือนแบบลมวิ่งเข้าใส่อะแบบฟุบมันเหมือนช่องแสงของภูเขาอะคือแสงกระทบจากภูเขาตรงนี้เลยอะแต่ว่าตอนนี้คือแสงมันหายไปแล้ว คือมันเป็นวิวแบบวิวมองกว้างอะทุกคน
แล้วข้างบนมีหมอกจางๆด้วยนะ เห็นไหม
ดูดิ
กล้องไม่ได้มัวนะ
อุ้ย มีเรนโบว์ด้วย
ข้างบนมีเรนโบว์ด้วย โอ้ my god คือที่พักของเรานะฮะ
ใช่
ตรงเนี้ยห้องเนี้ยจะชื่อว่าริมดาวนะ มันจะมีริมทานใช่ไหม แล้วก็ริมอะไรเงี้ยตามชื่อของเขาไป ถ้าริมดาวนี่ก็จะเป็นที่พักแบบที่อยู่ชั้นสอง แล้วก็จะเน้นแบบดูท้องฟ้านะฮะ คือห้องเนี้ยก็จะดีอย่างที่ว่าเราจะได้เห็นวิวแบบสามร้อยหกสิบองศาเลย ไม่มีอะไรบดบังนะฮะ ชั้นล่างเนี่ยจะติดน้ำก็จริง
ใช่
แต่ว่าชั้นล่างอาจจะโดนแบบว่าพวกตึกตึกอะไรที่เป็นแบบบ้านฝั่งตรงข้ามบังนะ ก็แนะนำว่าห้องนี้ดีกว่านะฮะ
ใช่ ห้องนี้ดีห้องนี้ดีเดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าว่าข้างในเป็นไง นี่นะคะ อ่างน้ำค่ะ อ่างน้ำ outdoor แช่อ่างดูดาว ชิลมาก เดี๋ยวไปดูข้างในค่ะ เข้ามาข้างในนะคะ ฝั่งโซนนี้ก่อนเลยโซนนี้ที่โซนที่นั่ง มีลำโพงส่วนตัว ที่นอนนะคะ นี่ที่นอนไอ้กับแบงค์นอนสบายแน่นอน ห้องน้ำนะคะ มีโซนนี้โซน shower นะคะ ก็จะเป็นเครื่องทำน้ำร้อนนะคะ ของเขานะจะเหมือนกันกับไอตัวอ่างจากุซี่เมื่อกี้ด้านนอกนะคะ เครื่องทำน้ำร้อน rain shower นะคะ ที่ทำธุระหนักนะคะ ห้องนะคะที่เราได้ก็ประมาณนี้เลย ตกคืนละ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะทุกคน
วิวดีวิวหลักล้านของจริง
ก็ไปดูหมอกลงแล้วค่ะ นี่นี่นี่บ้านเรากรุงเทพกำลังร้อนๆเลยนะคะ ตอนนี้คืออากาศดีแล้วเนี่ย ดูดิ
Waves they tower, screams get louder.
คือปกติแล้วเวลาเรามาภาคเหนือเราจะรู้สึกว่ามันมีหมอกแต่จริงๆแล้วมันเป็นฝุ่นอะไรเงี้ยแต่ช่วงที่พวกเรามาคืออากาศดีมากคือผมมาเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้นะแต่ว่าพอมาที่นี่คือแบบ
ใช่
จมูกโล่งมาก
จริง อันนี้ดี อันนี้คือแบบเห็นด้วยจริงๆ
ดีมากทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงเกือบหกโมงเย็นแล้วนะฮะแต่ว่าแสงข้างหลังก็ยังสวยมากเลยนะฮะเดี๋ยวเรากินหมูกระทะตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นในหมู่บ้านเขาจะมีเป็นตลาดนะตอนขับรถผ่านเข้ามาเห็นมีตลาดเล็กๆตรงสะพานนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เขาเปิดไหมนะฮะขอกินหมูกระทะตรงนี้ก่อน
วิวในหมู่บ้านนะคะ เขาเริ่มเปิดไฟกันแล้ว น่ารักมาก ชุมชนแบบน่ารักน่ารักอะ slow life ของจริง
มาฮะตอนกลางคืนที่ผมเล่าให้ฟังนะเขาจะมีเป็นถนนคนเดินเล็กๆอยู่ตรงสะพานนะซึ่งมันก็น่ารักดีนะเขาจะเป็นแบบที่นั่งสไตล์ขันโตกนะทุกคนตรงข้างหลังเราจะมีร้านขายของชำนะฮะอยู่ที่เดียวในสปันเลยมั้งเขาจะปิดประมาณสองทุ่มนะเห็นน้องบอกนะฮะ
อืม ที่นี่นะคะเขาจะมีถนนคนเดินทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะก็ถ้าใครมาศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็มาชิลตรงนี้นั่งขันโตกซื้อของที่เขาขายเนี่ยมานั่งกินเพราะว่าขันโตกเนี่ยเขาก็จะมีวางไว้ให้เลย
อืม เอ่อแต่ว่าถ้าเกิดมาวันธรรมดาแบบพวกเรามันก็ยังจะพอมีของขายอยู่เล็กๆน้อยๆนะฮะก็มานั่งเล่นได้แต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์จะของขายเยอะกว่าใช่ไหมแม่
ใช่ของขายเยอะกว่าเพราะเป็นเขาเรียกว่าถนนคนเดินเลย
อ่ะโอเคไปเดี๋ยวไปซื้อแล้วพาไปดูบรรยากาศแถวๆนี้กันครับ คือหมูกระทะเมื่อกี้เขาไม่มีแป้งอะไรให้เลยนะจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครมานอนที่เดียวกับเรานะต้องซื้อข้าวมากินตอนเย็นนะเพราะเขามีขายแต่หมูกระทะอย่างเดียวนะฮะ
ใช่เขาไม่มีอย่างอื่นนะคะทุกคนแล้วก็ข้างหลังนะคะก็เป็นขันโตกขันโตกที่เราสามารถไปนั่งได้เลยเหรอคะเดี๋ยวเราไปนั่งกินตรงนี้ไม่มีคนด้วย
นี่ แม่
อะไรอ่ะ
วิวข้างหลัง
เสียงน้ำมากที่เราเห็นเมื่อตอนเย็นที่เรามานะคะเป็นแม่น้ำนี่คือแม่น้ำว้านะคะทุกคนอ๋อเธอเสียง
นี่เป็นประมาณนี้ทุกคนนั่งประมาณนี้เลยแล้วก็กินแต่ถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์ที่จะของขายเยอะกว่านี้คนเยอะกว่านี้นะฮะบรรยากาศวันธรรมดาก็ดีอย่างหนึ่งนะคนก็จะน้อยนะครับ
แน่น คิดดูว่าแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ของเยอะแล้วบอกของเยอะจากหัวไปท้ายสะพานเลยอ่ะเออ
ก็จะเป็นชาวบ้านแถวนี้นะเขามาขายเปิดร้านขายกันนะไม่ได้เป็นแบบพ่อค้าแม่ค้าตัวจริงเพราะฉะนั้นวันธรรมดาก็จะทำงานกันนะฮะมาแล้วครับทุกคนขันโตกเราขันโตกใหญ่กว่าอาหารเยอะเลย อันนี้เรามานั่งให้ได้ feel แบบได้บรรยากาศนะบรรยากาศที่นี่ตอนกลางคืนคืออากาศเย็น
ดีมาก
ดีมากนะอากาศน่าจะสักประมาณอาจจะต่ำสุดได้ถึงยี่สิบองศานะฮะไปจริงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเที่ยวต่อครับ
บ๊ายบาย Good night ค่ะ
My heart's on pause whenever you're gone.
ทุกคนค่ะวันนี้นะคะก็เป็นเช้าวันใหม่นะคะที่เราอยู่ที่สปันนะคะแบงค์ไหนลองบอกสิว่าโปรแกรมวันนี้มีอะไรบ้าง
เดี๋ยววันนี้นะจะพาทุกคนนะไปเที่ยวรอบๆสปันนะครับไปดูแบบว่าร้านกาแฟคาเฟ่แล้วก็ไปดูวัดของที่นี่นะเขามีวัดที่ตั้งอยู่บนยอดเขาด้วยจะพาไปเที่ยวกันนะ
อืม แต่สำคัญเลยเนี่ยไอซ์เนี่ยหิวมากๆเมื่อคืนเนี่ยนอนหลับลึกนอนหลับสบายจนวันนี้ตื่นสายไม่ได้ทานอาหารเช้าเลยค่ะทุกคน
โอ้โหเหมือนฉันรู้ใจเธอเหมือนกันนะฉันพกอะไรมาให้เธอกินตอนเช้าด้วยต้องนี่เลยครับผมโอ้โหท้องร้องจอกจอกอุ่นท้องต้องคนอโจ๊กอร่อยง่ายได้ในสองนาทีครับเวลาที่พวกเราเดินทางนะครับไปที่ไหนก็แล้วแต่ที่ของกินอาจจะหายากอยากกินอะไรร้อนๆอย่างโจ๊กเนี่ยก็สามารถกินได้ปกติแล้วเนี่ยแม่ก็จะทำให้นิลากินอยู่แล้ว
แต่วันนี้นะคะก็เดี๋ยวจะให้แบงค์ทำให้ทานค่ะ
ซึ่งวันนี้นะจะทำแบบ ดี ไอ วาย ให้แม่ทานด้วยเพราะให้แม่นะครับกินพร้อมกันกับโจ๊กนี่เลยนี่ความอร่อยแบบนี้นะหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับหรือว่าตามซุปเปอร์มาร์เก็ตก็ได้นะฮะ
อืม
Has never smelled so good.
Mm, lay by my side, keep your eyes wide, watch
เราจะพาทุกคนนะไปเที่ยวรอบๆสปันกันนะ ซึ่งที่เที่ยวในสปันนะครับ ก็จะเป็นในตัวหมู่บ้านเนี่ย เราจะเห็นเลยว่ามีแม่น้ำว้านะ ตัดผ่ากลางหมู่บ้าน เราก็จะเห็นคนมานั่งริมน้ำนะ มีคาเฟ่ริมน้ำเยอะมากนะทุกคน ที่เที่ยวเขาก็จะมีเป็นน้ำตกสปันนะครับ มีคาเฟ่ ซึ่งคาเฟ่แรกที่พวกเราจะพาไปเนี่ยเขาก็ดังมานานแล้ว แต่เห็นว่าล่าสุดนี้เขาทำการอัปเกรดสถานที่ใหม่ เดี๋ยวไปดูซิว่ามันสวยแค่ไหน มันต้องขับรถขึ้นไปนิดนึงนะฮะจากที่พักเราไปประมาณ แปด นาทีนะ ขับรถขึ้นไปนิดนึงตามหมู่บ้านเข้าไปนะ ชื่อว่าหยุดเวลาคาเฟ่ครับ
วันนี้นะคะทุกคนเป็นวันพฤหัสในหมู่บ้านนี่คือเงียบกริบไปหมดเลย แต่พอเรามาร้านกาแฟร้านนี้คนเยอะมาก แสดงว่าร้านนี้นี่เป็นร้านที่โด่งดังแล้วก็ท็อปฮิตของเขาเลยนะ
มาทุกคนด้วยความที่ตอนที่พวกเรามานะ ทางขึ้นเนี่ยของหยุดเวลาคาเฟ่เขาจะมีเป็นวัดที่สปันด้วยนะฮะซึ่งวัดนี้เนี่ยเขาจะมีที่จอดรถ
ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยทางวัดเขารีโนเวทลานจอดรถนะ มันก็เลยทำให้เราต้องเดินขึ้นไปนิดนึงนะ
อืม ใช่ แต่ตอนที่พวกคุณมาเที่ยวเนี่ย ที่จอดรถเนี่ยพร้อมเพรียบรับนักท่องเที่ยวแล้ว
เออ ทางขึ้นแบบหยุดเวลาของจริงอ่ะ หยุดหายใจด้วย
ฉันทำได้ ฉันทนได้ เขาจะ <laughs> โน
แม่วิ่งแข่งกัน ไปเร็ว แม่เร็ว ขึ้นเขา แม่เร็ว ไป
ไอเขา
ได้แล้วถึงแล้วทุกคน
ยิ่งหัวเราะยิ่งเหนื่อย
โอ้โห สวยมาก
Brand new day. All my life I've been.
ขึ้นมาแล้วเป็นไง โอ้แม่ คาเฟ่หยุดเวลาไหม
หยุดจริงๆ ขึ้นมาแบบว่าว้าวมาก สวยมาก เพราะว่ามันอยู่มุมสูงอะ แล้วสามารถมองได้กว้างมากเกือบ สามร้อยหกสิบ องศา
คือต้องเล่าอย่างนี้ครับ ตัวสปันเนี่ยเขาตั้งอยู่ในบริเวณใกล้ๆกับอุทยานแห่งชาตินะฮะ ก็ภูเขาด้านในเนี่ยจะเป็นอุทยานแห่งชาตินะ เรามองไปนี่จะเห็นเป็นเทือกเขาสลับซับซ้อน สีบนภูเขานี่มันจะแบบสวยมากๆนะทุกคน
สวยแบบสวยจริงๆ แล้วตอนนี้ข้างหน้าไอ้นะคือแสงอะลงเข้าไปที่ช่องเขาสวยมากๆ
ข้างล่างเนี่ยเขาจะเป็นทุ่งนานะ ถ้าเกิดมาช่วงหน้าฝนนี่ก็จะสวยยิ่งกว่านี้อีกนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าก็โอเคนะ มันเหลืองเขียวสลับกัน แต่ว่าถ้าหน้าฝนเนี่ยข้างล่างจะเขียวไปหมดเลยนะ เป็นทุ่งนาหมดเลย ซึ่งพอมองไปมันเหมือนอะไรรู้ไหม
อะไร
มันเหมือนชิรากาวะโกมากเลยนะ
<gasps> โอ้ยอยากไป
ถ้าเกิดตรงเนี้ยหิมะตกนะ คือใช่เลย
แล้วบ้านตรงนี้เหมือนชิรากาวะโกเลยอะเออ
เออ เป็นหลังคาสีน้ำตาลเหมือนกัน ภูเขานี่คือแบบแสงสวยมากนะทุกคน ที่นี่คือหยุดเวลาของจริงกาแฟเป็นไงบ้างแม่
แล้ว กาแฟอร่อยด้วยค่ะ
อืม เออ มันจะกินง่ายกว่าอเมริกาโน่ปกติ ปกติอเมริกาโน่ถ้าเกิดคนไม่กินกาแฟเข้มก็จะเข้มไปหน่อย
ค่ะ
นี่โอเคเลย อืม กาแฟหลักร้อยวิวหลักล้านของจริงอันเนี้ย มุมนี้คือมุมที่แบบเป็นมุมที่ผมรู้สึกว่าสวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาในเมืองไทยแล้วทุกคน อลังการมาก มันไม่ได้มีแค่แบบภูเขาลูกเดียว มันเป็นภูเขาแบบสลับซับซ้อน
แล้วหมอกกับเมฆกำลังตกลงมาแล้วอะตอนเนี้ย
ฝนก็ไม่ได้ตกนะ แต่ว่าเมฆคือแบบหนามาก
อากาศดีอะ
สวยมาก
When to leave, will we feel the space between what we want?
What we have today.
เดินมาเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
สวยมาก
วิว
เธอแหละคิมิโนโตะ
君の虜にな
ไม่จะบอกว่าตรงเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะตอนที่ผมดูรีวิวมาเขาจะไม่ได้แบบเป็นทรงแบบนี้นะนี่เหมือนเขาเพิ่งสร้างใหม่นะไปเดี๋ยวเราพาขึ้นไปเดินไปตรงนี้จะมีวัดนะฮะเขาก็เป็นวัดประจำหมู่บ้านสปันนะ
Who we are, what we need, will we stand?
เดินขึ้นมานิดเดียวนะวัดข้างบนเขาอันนี้เป็นวัดที่สวยมากนะสำหรับวัดที่ตั้งอยู่บนเขาสูงแบบนี้นะทุกคนเป็นหนึ่งในวัดที่อยู่บนเขาที่ผมรู้สึกว่าแบบชอบมากพระพุทธรูปสีขาวที่ตั้งอยู่ข้างหน้านะหันหน้าออกไปคอยปกป้องหมู่บ้านสปันทั้งเมืองเลยนะครับผม มาถึงอีกจุดเช็คอินหนึ่งนะฮะจุดนี้ก็เรียกว่าเป็นน้ำตกสปันนะฮะ
ค่ะ
ไอตัวน้ำตกสปันเนี่ยทุกคนมันอยู่ในอุทยานแห่งชาติขุนน่านนะที่ผมเล่าไปตั้งแต่ต้นนะฮะคือต้นไม้ในนี้มันก็เลยจะแบบถูกดูแลอย่างดีนะเพราะว่าเป็นอุทยานแห่งชาตินะสวยแล้วก็เย็นมากๆเลยได้ยินเสียงน้ำแบบสดชื่นมากเขาบอกเดินเข้าไปประมาณเจ็ดร้อยเมตรจะถึงชั้นแรกนะซึ่งเมื่อกี้เราคุยกับคุณป้าที่เขาเดินสวนมาเขาบอกว่ามันจะเป็นน้ำตกเล็กๆนะถ้าเกิดเราอยากได้แบบอลังการอลังการเนี่ยมีแรงหน่อยเราสามารถเดินขึ้นไปหลายๆชั้นก็ได้เดี๋ยวลองไปดูชั้นแรกก่อนว่าไหวเปล่ามีคนเดินกันขึ้นไปแล้วเราเดินตามเขาไปดีกว่า
คือเราคิดว่าเป็นทางตรงไงแต่มันเป็นทางขึ้น
ได้ยินเสียงน้ำตลอดทางนะฮะที่นี่
เดินขึ้นมาประมาณสองนาทีนะคะทุกคนถึงแล้วชั้นแรกมีชั้นแรกก็สวยเหมือนกัน
เออ
สวยในแบบชั้นแรกค่ะทุกคน
คือจริงๆแล้วอ่ะมันเดินขึ้นไปมันมีทั้งหมดสามชั้นนะน้ำตกสปันเนี่ยนะระหว่างทางจะเห็นมีคนแบบเดินขึ้นไปนะเรื่อยๆแต่ว่าก็แล้วแต่คนนะถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าอยากได้แค่แบบใกล้ๆแบบนี้ก็แนะนำที่ชั้นแรกนี่นะ
We will travel many miles. Will we?
ถึงร้านที่เราแบบอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ทานแล้วนะคะ ชื่อร้านว่าครัวครูพึ่งนะคะ อันดับแรกเนี่ยคือต้องสั่งก่อนจ่ายเงินแล้วค่อยไปนั่งอ่า
ร้านเขาจะมีขายพวกก๋วยเตี๋ยวนะแล้วก็อาหารตามสั่งแล้วก็
อืม
ส้มตำนะฮะที่นั่งเขาจะเป็นที่นั่งริมน้ำว้าเลยนะฮะแล้วก็อยู่ติดริมน้ำเลยนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวเราสั่งกัน
In our eyes, so sweet to be far from home.
กินข้าวกันครับกะเพราของแม่ไอซ์เป็นคะน้าหมูกรอบ
เห็นเขาบอกว่าใช้คะน้าออร์แกนิกอยากลองกินใช่คะน้าปลูกเอง
คะน้าปลูกเองใช่ไหม อร่อยเลย
อืม
อากาศดีมากเลยตรงนี้
เนื้อหมูกรอบก็โอเคอร่อย
อร่อยปะกินข้าวก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเที่ยวต่อครับ มาแล้วครับสำหรับวันสุดท้ายนะที่น่านของเรานะฮะขากลับเนี่ยเราพาทุกคนขับรถกลับมาเส้นทางเดิมนะซึ่งเขาจะมีเป็นจุดที่น่ามาเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นฟาร์มแกะนะฮะเล็กๆนี่คนเลี้ยงแกะปะ
ค่ะ ใช่จ้ะเป็นคนเลี้ยงแกะและกินแกะด้วย
เออชอบกินแกะด้วย
เออแล้วก็เลี้ยงด้วย
แล้วจะจะเอ็นดูน้องไหวไหมจะอยากกินน้องไหม
เอาไปดูสิป่ะ
น้องมาปล้นอาหารเมื่อกี้นะฮะจริงๆต้องซื้อไว้ให้น้องนะแต่ว่าน้องมาปล้นอยู่ตรงนี้เลย
เขารู้ไงเขารู้ว่าแบบว่าตรงนี้มีอาหารได้จ้ะ
ค่าอาหารสามสิบค่าชมแกะห้าสิบ
ถ่ายรูปก็ห้าสิบบาท ถ้าใครจะถ่ายรูปนะคะ ก็มีคิวถ่ายรูปด้วยนะคะ ก็ดีนะถือว่าเป็นเรื่องดีจะได้ไม่แบบแย่งกันอะไรอย่างเงี้ย
ไปดูแม่ไอซ์กัน
ดูผมเธอดูผมลมดีมาก
มาแล้วมาแล้วน้องมาแล้ว
โอ๊ย
ตกลงน้องอ่อนโยนไหม
ช่วยหน่อย
ดูสิช่วยยังไงฉันก็ต้องถ่ายด้วย
แบงค์ ไม่เอาเดี๋ยวไอ้ถ่ายให้
โอ้ย
เอาสิ
อุตส่าห์คิดชุดมาซะดิบดี
ไปตะนุไปตะนุ ไปตะนุ
นี่เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเหมือนไม่ใช่ของจริงเลยอ่ะ
อ่า
เออมันดูแบบสะอาดมากเลยทุกคนให้อาหารแกะแล้วก็เป็นวิวแบบเนี้ยอลังการมาก
แกะ อุ้ยขนแกะแบบมันเป็นอย่างนี้เองเนาะไม่เคยรู้เลยอ่ะเพราะปกติไม่เคยจับแกะเลยอ่ะไม่เคยกล้าจับแกะ
Longing for something greater than this, and I'm ripe with anticipation.
ข้างหลังเรานะนอกจากมุมเลี้ยงแกะตรงนี้แล้วนะก็จะมีมุมเป็นบาหลีของที่น่านด้วย <laughs> ไม่ต้องไปถึงบาหลีก็มีที่ให้ถ่ายนะ
ยังยังชอบแกะที่นี่อยู่เลยอ่ะนี่คือแบบแบงค์ถ่ายนะแต่ตาไอนี่มองแต่แกะ
อืมวิวสวยแล้วก็แกะน่ารักมาครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นที่สุดท้ายนะที่พวกเราจะพาทุกคนมาเช็คอินกันนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่เรียกว่าก่อนจะเข้าเมืองนะก่อนจะกลับไปที่สนามบินกันนะฮะตรงนี้เรียกว่าชื่อร้านว่าอะไรครับแม่
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านน่านเนทีฟร้านของเชฟเฟิร์สค่ะนี่เขาเป็นเชฟ
เออ
MasterChef รางวัลการันตีเลยไม่แวะได้ไงอ่ะใช่ไหมล่ะ
เออแม่นี่แฟนคลับ MasterChef ด้วย
ใช่ชอบมากเธอแล้วก็ร้านนี้นะคะจะบอกว่าวิวสวยมากๆวิวสวยอีกแล้วอ่ะ
เออวิวสวยทุกที่นะที่น่านเนี่ยเวลาขับผ่านร้านจะอยู่ริมถนนนะแต่ว่าเดินลงมานะข้างล่างจะมีที่นั่งเป็นโซนที่อยู่แบบริมเขาแบบสวยมากแล้วก็อาหารเขาเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบว่าฝรั่งผสมผสานกับภาคเหนือนิดนึงนะฮะก็เดี๋ยวถ่ายอาหารให้ดูนะว่าอาหารก็จะขายเป็นอะไรบ้างนะครับ
อืม
I try to turn the tide.
สำหรับคลิปนี้นะใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะคลิปนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการเที่ยวน่านที่ slow life มากๆฝากทุกคนนะฮะใครชอบคลิปเที่ยวแบบนี้ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง iBank Diary ด้วยนะครับผม
เจอกันคลิปหน้านะคะกับพวกเราไกลบ้านไกลช่องค่ะ
เออไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบา ย
ฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเราสามคนฝากกด subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วยส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับพร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย